อินวาดอะไรอยู่คะ
แคนตาลูปค่ะ
โอ้ สีสวยจังเลย
ด้วย พี่แอร์คะแคนตาลูปมีประโยชน์อะไรมั่งคะ
คะ แคนตาลูปนะเขามีฤทธิ์เย็นค่ะทำให้เวลาร่างกายเราร้อนๆเนี่ยนะเราทานอาหารที่เป็นฤทธิ์เย็นเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยคลายร้อนได้ดีเลย
พี่อินอยากกินน้ำแคนตาลูปต้องทำอะไรดีนะ
พี่อินก็ต้องไปล้างมือก่อนดีไหมคะ
นี่ค่ะ
ดีค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำน้ำแคนตาลูปกันนะ โอเคเฮอินพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ งั้นช่วยพี่แอร์ใส่ผลไม้ในโถนี้ทีนะ
นี่สองอันเหรอ
ใช่ค่ะ น้ำมะนาวครึ่งเดียวนะคะ น้องเฮอินรู้ไหมคะว่าผลไม้ที่เราใส่ไปเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง
แตงโมค่ะมีน้ำเยอะช่วยดับร้อนด้วย น้ำส้มกับน้ำมะนาวมีวิตามินซีค่ะช่วยต้านหวัดส่วนแคนตาลูปหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ
เราปั่นเลยนะคะ
ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลาลาลา
อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ
น้องอร่อยชื่นใจมากๆเลยนะคะพี่อามีหนึ่งคำถามให้น้องเฮอินตอบได้ไหม
เห็นพร้อมตอบค่ะ
โอเค เวลาที่เราเป็นหวัดไม่สบายเนี่ยนะคะ มันติดต่อสู่คนอื่นเขาได้ยังไงอะโรคเนี้ย
ไอเดี๋ยวจามใส่กันค่ะ
เก่งมากเลยแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ถ้ามีเพื่อนที่ป่วยไอใส่เฮอินก็จะทำให้เฮอินติดไข้มาได้ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องเฮอินเนี่ยเวลาที่เราเป็นหวัดไม่สบายเป็นไข้เนี่ยนะคะเวลาจะไอจะจามก็ต้องมีผ้าปิดปากไว้เสมอเลยเชื้อโรคจะได้ไม่กระจายไปสู่คนอื่นนะของพวกนี้นะสกปรกเหมือนกันเอามือไปจับมากๆเนี่ยนะเชื้อโรคติดมือเลยพอเชื้อโรคติดมือแล้วเนี่ยนะพอเราเอามาจับหน้าจับปากจับจมูกติดเชื้ออีกแล้วโอ้ยทีนี้ก็ไม่สบายเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันแล้วเนี่ยป้องกันไม่ทันน่ะเป็นไข้ซะแล้วทำยังไงก็ต้องดูแลควบคู่ไปกับการทานยาลดไข้สำหรับเด็กนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีรสผลไม้ต่างๆด้วยนะเพราะว่าเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กเรื่องเจ็บป่วยจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะและต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษเลยนะ